โอ้จักเมื่อยหยัง สวัสดีค่ะ แต่ละคน มา มึงพี่น้อง
เหนื่อย แล่นไปเอาตะเขียบตัวย่าน
โอ้ย มามึง น้องบีต้ม ใส่กะหล่ำ ใส่กะหล่ำใส่เลือดไก่ซื่อ น้องไม้มาเห็นน้ำจิ้มมันยังอยู่ในตู้เย็น แม่ซื้อวุ้นเส้นมาให้แน่ว่าซั่นเอามาใส่เฮ็ดเป็นสุกี้ซ้ำ <laughs> บ่มีไข่เนาะไม้เนาะ แม่ก็บ่ได้เอาไข่น้ำยายสมมาใส่จักหน่วย นี่หยังปิดไฟแมงสิลง
เออมาทำที่
แมงสิลง แม่ไปนอนน้ำพ่อ นอนทง หลายคนถามอาการดีไปไข้ขึ้นแล้วพี่น้องเศร้าวินแล้ว
ตะเขียบมันมาซ้ำกันยังว่าย่านย่าน
บ่ซ้ำก็เอาเวลากีบเอามันลงไตเออ มึงมันบ่มีหยังเด้เพิ่นแห่งอยากใส่นั่นที่ซื้อก็เลยบอกแม่ไปซื้อวุ้นเส้นให้ว่าหั่น เริ่มมาใส่วุ้นเส้นมันมีแต่กะหล่ำน้องบีต้มสดน้ำซื่อไหมพี่น้อง มีแต่กะหล่ำกับเลือดไก่ แม่มันน่ะมีน้ำจิ้มอยู่นิดนึงแม่ว่าซั่น
แซ่บแซ่บแซ่บ
กินหยังกัน
น้ำจิ้ม
<laughs> สุกี้พ่อกระเทินบ่มีหมูติ
อร่อย มันสุกี้
นะ
แค่นี้น้ำจิ้มอันเนี้ย
แค่มันมีน้ำจิ้มไม่ซื้อ มันต้องมีหมู มีไข่เนาะพี่น้อง
อันนี้ใส่หมูสับ
อันนี้มันมีเลือดไก่ น้องบีใส่เลือดไก่กับกะหล่ำใส่ขึ้นฉ่ายใส่รสดี
ตอนแรกอะที่ตักแค่
บ่ทันได้อาบน้ำอยู่น้องไม้
เออตัก
น้องอาบแล้วน้องพิมพ์
กับผักอะ บัดนี้นี่แม่ก็เออจอยมาอีกจอยมันเห็นว่ามันบ่มีเสร็จ
ก็เลยอยากได้เส้นใส่ สดกินข้าวแล้วหมดแล้วพี่น้องพ่อใหญ่ก็กินแล้ว ต่อไปใส่หนูอยู่ เดี๋ยวก็กลับมาก็กิน เข้ม เข้มบ่ <laughs> ก็คือบ่ได้ใส่หยังอีก เข้มหรือสม แม่กับน้อง แม่กับพ่ออาบน้ำน้องบีเป็นแหกคอเป็นละสิไอยังไงบุเว้ย
หันออกมาขวดอันนั้น
ฮะ มันฮ้อนบ่ อายฮ้อนเด้
กินผักนำกันจ้า
ผักกระต้มเปื่อยๆ อันเปิดพัดลมบ่แม่นหยังเด้พี่น้องมันเย็นอยู่แต่ว่าน้องบี ยุ่ง ก็เลยเปิดพัดลมมันยุ่ง แซ่บบ่ไหม
กินน้ำบ่จ้ะ
ก็จะบ่กินแล้วเนี่ย
บ่กินข้าวแลงได้นี่
ไม่กินแล้วเกี่ยวแม่เกี่ยวยากตอนนี้
ได้บ่กินข้าวแลง นี่ล่ะก็เลยเป็นข้าวแลงซ้ำ
หยิบตังค์เข้าเวลาไม่ไปคำหยิบตังค์เลยบ่ต้องให้กิน
เพราะว่ากลับมาบ่ยอมกินข้าวแลง
นี่เลยเอา
แม่ให้ไปแค่ค่าขนมกับค่ากับเขาวก็พอ
แซ่บปะ
แซ่บอยู่
บ่ลมพี่น้องยามมื้อแลงบ่ลม แต่ถามว่าเย็นบ่ก็เป็นสิเย็นๆนิดนึง บ่ได้ถึงกับว่าลมเย็นแรง เย็นพอดี ก็คิดแต่ว่าเปิดพัดลมได้อยู่ เมื่อคืนนี่เปิดพัดลมนอนหมดคืน จนฮอด
มาสาวหนาวอยู่
ตี 3 หูเมียน้องบีหูเมียขึ้นมาแต่ว่าน้องบีนี่เป็นเย็นๆ
เย็น
ก็เลยลุกมาปิดเป็นพักเป็นปิดเป็นพักอยู่จั่งซั้นล่ะ เด็กน้อยมันร้อน คำเบิ่งเหี่ยมันออก
แต่ว่ายามกลางคืน
ไม่ได้แม่ปิดพัดลมบ่รู้สึกอะไรเลย พัดลมมากกว่า
นอนกรนเป็นหนาวๆน้องบีก็เลยลุกขึ้นปิด เที่ยวปิดเที่ยวเปิดอยู่พ้องสี่แล้วพี่น้อง เอาเมืองฟ้าเมืองเพดานแล้วบัดนี้
แกง
แจ้งไสเดี๋ยวนี้
ไฟไฟไฟ
นาฬิกาจักโมงละไม้กดเมืองกะนานนั่นมันคือว่าแจ้ง
18 โมง
อ่าน18 โมงอีกแล้วบัดนี้
อยู่
7 นาที
18 โมง
2 โมง 5 นาที
ทำไมอ่ะ
หืม
มันก็18 โมงเลยล่ะ
18 โมง
18 บวก 18
18 18เท่าไหร่
เนี่ยถ้าบวกกันเป็น
อ่ะ18 18ให้เวลา2นะวิหนึ่งสอง
อย่าเพิ่งมาอย่านับ18เป็น1188
เออ
36เดา
18 18กับ36กันล่ะ
11 1บวก1เป็น 11 1บวก2เป็น 12
เออ เอาเข้าไป
4บวก4เป็น 44
โอ้ย
ขึ้นไปรับที่นู่นไป
มาแม่นอันนั้นเด้ออย่าไปโทษคุณครูเด้อพี่น้อง คุณครูเพิ่นสอนอยู่ สอนดีพร้อม ผิดแต่ว่าหัวเพิ่นนี่ล่ะบ่ไปเอง <laughs> หลายคนสิว่าอยากเห็นหน้าครูเด้บ่ต้องไปเห็น คุณครูน่ะเพิ่นสอนดีอยู่แล้ว <laughs> บ่อย่าพากันไปโทษคุณครูคุณครูเพิ่นสอนเข้าใจ แต่ลูกเจ้าของนี่ล่ะบ่เข้าใจเอง <laughs> เดี๋ยวหลายคนสิว่าอยากเห็นหน้าครูนะอย่าไปว่าคุณครูเด้คุณครูนี่สอนดีโพดติวดีโพด การบ้านก็มี ติวให้นักเรียนนี่สุดเท่านั้นสิแต่ว่าหัวลูกเจ้าของบ่ไปเองแค่นั้นเด้ <laughs> มึงเอาโลด
เรื่องปะ
เหรอ
มันจะไม่กินผัก
มันเปื่อยอยู่ผักตักใส่
มันแซ่บบ่
ฮะ
แซ่บบ่
น้องไม้เพิ่นสิมากินแบบนี้พี่น้องอันหนึงก็ต้มเส้นต้มเส้นเป็นธรรมดาน่ะ
มันก็เปลือกมัน
อันซุ่มกินเล่นน่ะ อันแล้วคาบเพิ่นอันซุ่มกินกับข้าวจริงจังน่ะ คือบ่แล้วคาบน้องไม้
จะไม่ขันเชียง
อันซุ่มกินเล่นกินหัวนี่แล้วคาบเพิ่น นี่คือจั่งพวกต้มเส้นต้มอิหยังธรรมดานี่แล้ว แล้วค่ะ ต้มเส้นก๋วยจั๊บอิหยังจั่งซี้ไปจั่งซั้น ก๋วยเตี๋ยวจั่งซั้น แต่ว่าบ่ใส่ผัก เอาลงมากิน กุนเชียง อย่ามา อย่าไปนั่งพุ้น แม่เอาขั่วน้ำ แม่บ่เอาให้มันอันนั้นหลาย
อร่อยเลยล่ะ
แม่เอาขั่วเอา ขั่วใส่น้ำ ทอดใส่น้ำมันมันคันคอ ทอดกุนเชียงแหมพี่น้อง น้องบีขั่วใส่น้ำเอา
อิ่มน้ำ
ขั่วใส่น้ำ ปล่อยมันนั่น บ่ให้มันเหลืองปานใดเด้ นี่ ส่ำนี่ล่ะ เนาะ ก็บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศมันก็มืดแล้วล่ะ น้องบีบ่อยากออกไปข้างนอก นี่ อยู่นำลูก ต่อก็มาแล้ว ต่อมาบางหัน ไปใส่หนู เลิกงานแล้วก็ไปใส่หนู เพื่อได้ขั่วได้อันนี้
อิ่มอยู่ อิ่มนะ
น้องก็กินข้าวไปแล้วเนาะ น้ำหมดเป็นแก้วละ นี่ก็บรรยากาศแซ่บๆ นำกันพี่น้อง เดี๋ยวน้องสิพาไปเบิ่ง
แจ้งแล้ว ผมยังที่เหรอคะ ตี 5 กว่า
พุ้น มืดละ เห็นแล้วข้างนอกพุ้น มืดแล้ว มืด มืด น้องบีบ่อยากเปิดประตู น้องบีมันปิดยาก มันดังแฮง มันต้องดึงตึบตึบตึบแฮงๆ
เปิดหน้าต่างเลย
แม่จะไปล้าง
บ่ บ่เปิด บ่ไป
ว้าย
6 โมงกว่า แม่นบ่ไม้ 6 โมงกว่าเนาะ
8 นาฬิกา
น้องบีก็สิไปอาบน้ำมาเข้า มาน้ำ บรรยากาศของเฮา ยามมื้อแลง นั่งเล่นนำลูกอยู่นี่ล่ะพี่น้อง หมาหอน หมาหอนแล้ว บ่แล้ว ทันได้อาบ ไป ไปก่อนพี่น้อง หมาหอนแล้วย้าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนำ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ